ธรรมะผ่านนิทาน เรื่อง ดาวหางกับดวงจันทร์เศร้า ในห้วงอวกาศอันไกลโพ้น มีดาวหางงามชื่อนีฮัน ที่มีแสงระยิบระยับสีเงิน หางยาวเปล่งประกายราวกับประดับด้วยเพชรนับพัน เมื่อใดที่นีรันโผล่ผ่านท้องฟ้า คนเราก็จะตื่นตาตื่นใจกับความงดงาม แต่ความสวยงามนั้นมีเพียงชั่วครู่เดียว เพราะดาวหางต้องเดินทางต่อไปเสมอ ในคืนหนึ่ง ขณะที่มีรันโคจรผ่านโลก เขาได้เห็นดวงจันทร์นาม จันทิรา ลอยอยู่บนท้องฟ้าอย่างสงบ แสงนวลของจันทิราส่องลงมายังแผ่นดิน ทำให้ผู้คนมองขึ้นไปพร้อมรอยยิ้มอบอุ่น เด็กเล็กเด็กน้อยชี้นิ้วขึ้นไปบนท้องฟ้าและพูดว่า ดูสิ ดวงจันทร์สวยจัง ทำไมจันทิราถึงได้รับความรักจากมนุษย์ขนาดนี้ นีรันคิดในใจด้วยความอิจฉา ฉันสวยกว่า ฉันส่องแสงสว่างกว่า แต่ทำไมคนเขาไม่ค่อยสนใจฉันเลย แค่แวบเดียวก็หันไปดูอย่างอื่นแล้ว นีรันพยายามส่องแสงให้สว่างที่สุดเท่าที่จะทำได้ หางของเขาเปล่งประกายระยิบระยับจนแทบจะทำให้ตาแสบ เขาหวังว่าจะได้รับความสนใจมากกว่าดวงจันทร์ แต่ผู้คนกลับมองเพียงชั่วครู่เดียว แล้วก็หันกลับไปมองจันทิราอีกครั้ง ไม่ยุติธรรมเลย นีรันเบ่นกับตัวเอง ฉันเดินทางมาไกลแสนไกล เพื่อมาแสดงความงดงามให้พวกเขาดู แต่พวกเขากลับชอบดวงจันทร์ที่อยู่ประจำที่มากกว่า ด้วยความอิจฉาที่เต็มเปี่ยม นีรันจึงตัดสินใจเข้าไปหาจันทิรา เพื่อถามถึงความลับของการได้รับความรัก เขาพุ่งตัวเข้าไปใกล้ดวงจันทร์ด้วยความหวังว่าจะได้คำตอบ จันทิรา นีรันเรียกด้วยเสียงที่ซ่อนความอิจฉาไว้ ฉันอยากรู้ว่าทำไมมนุษย์ถึงรักเธอมากขนาดนี้ ฉันสวยกว่าเธอ ฉันส่องแสงสว่างกว่าเธอ แต่ทำไมพวกเขาไม่สนใจฉันเลย จันทิราหันมามองนีรันด้วยดวงตาที่เศร้าสร้อย แม้จะมีแสงนวลส่องออกมา แต่ใบหน้าของเธอกลับไม่มีความสุข เธอคิดว่าฉันมีความสุขหรือ นีรัน จันทิราถามด้วยเสียงเศร้า เธอเห็นแต่ความรักที่ฉันได้รับ แต่เธอไม่เห็นความเหงาของฉัน นีรันตกใจ เขาไม่เคยคิดว่าดวงจันทร์ที่ได้รับความรักจากทุกคนจะรู้สึกเหงาได้ เหงาหรือ แต่เธอมีคนรักมากมาย นีรันพูดด้วยความงุนงง ใช่แล้ว พวกเขารักฉันจริง แต่พวกเขาไม่เข้าใจฉัน จันทิราตอบด้วยความเศร้า พวกเขารักภาพลักษณ์ของฉัน ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของฉัน จันทิราก้มหน้าลงด้วยความเศร้า แสงของเธอดูหม่นหมอง นิรันดร์เธอรู้ไหมว่าฉันต้องเปลี่ยนร่างทุกคืน ฉันไม่ได้เป็นดวงจันทร์เต็มดวงเหมือนที่คนเขาต้องการ เปลี่ยนร่างหรอ นิรันดร์ถามด้วยความสงสัย ใช่แล้ว บางคืนฉันเป็นจันทร์เสี้ยว บางคืนฉันเป็นจันทร์ครึ่งดวง บางคืนฉันหายไปจากท้องฟ้าเลย จันทิราอธิบาย เมื่อฉันไม่เต็มดวง คนเขาก็ผิดหวัง เขาพูดว่า วันนี้ดวงจันทร์ไม่สวย หรือทำไมดวงจันทร์หายไป ฉันรู้สึกแย่มากเวลาได้ยินแบบนี้ นิรันดร์เริ่มเข้าใจความรู้สึกของจันทิรา แล้วพอเธอเป็นจันทร์เต็มดวงล่ะ พอฉันเต็มดวงทุกคนก็ชื่นชมกัน แต่ฉันรู้ว่าพรุ่งนี้ฉันจะเริ่มเหี่ยวแห้งลงอีก แล้วพวกเขาก็จะผิดหวังอีก จันทิราพูดด้วยเสียงสั่นเครือ ฉันไม่สามารถเป็นในสิ่งที่พวกเขาต้องการได้ตลอดเวลา นิรันดร์รู้สึกสะเทือนใจ เขาไม่เคยคิดว่าการมีชื่อเสียงและได้รับความรักจะมาพร้อมกับภาระหนักขนาดนี้ แล้วฉันล่ะ ฉันปรากฏตัวแค่ช่วงสั้นๆ แล้วก็หายไป คนเขาไม่ได้คาดหวังอะไรจากฉัน แค่ตื่นตาตื่นใจตอนเจอฉัน แล้วก็จำได้ว่าเคยเห็นดาวหางสวยๆดวงหนึ่ง ใช่แล้วน่ะ เธอโชคดีนะ จันทิรายิ้มอย่างขมขื่น เธอไม่ต้องแบกรับความคาดหวังของใคร เธอมีอิสระที่จะเป็นตัวของตัวเอง ตอนนั้นนิรันดร์เองก็เริ่มรู้สึกเศร้าเหมือนกัน แต่ฉันก็อยากมีเพื่อนนะ ฉันเดินทางไปมาตัวคนเดียว ไม่มีใครเข้าใจฉันจริงๆ เหมือนที่เธอเข้าใจตอนนี้ จันทิราเงยหน้าขึ้นมอง เธอเข้าใจฉันด้วยเหมือนกันนะ นิรันดร์เป็นครั้งแรกที่มีใครฟังเรื่องเศร้าของฉัน โดยปกติแล้วทุกคนจะมองแต่ความสวยงามของฉันเท่านั้น ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงเศร้า นิรันดร์พูด การที่ทุกคนมองเธอ แต่ไม่มีใครเข้าใจเธอจริงๆ มันเหงามาก แล้วเธอล่ะ ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงอิจฉาฉัน เธออยากได้ความรัก แต่เธอไม่รู้ว่าความรักที่ฉันได้รับนั้นมาพร้อมกับความเหงา ทั้งสองมองหน้ากันด้วยความเข้าใจที่ไม่เคยมีมาก่อน แสงของพวกเขาผสมผสานกัน สร้างความอบอุ่นขึ้นในห้วงอวกาศ นิรันดร์ฉันขอเป็นเพื่อนกับเธอได้ไหม เพื่อนที่เข้าใจกันจริงๆ ได้สิ จันทิรา ฉันก็อยากเป็นเพื่อนกับเธอเหมือนกัน นิรันดร์ตอบพร้อมรอยยิ้ม นับจากวันนั้นมา นิรันดร์กับจันทิราก็ได้เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของกันและกัน ทุกครั้งที่นิรันดร์โคจรผ่านมา เขาจะแวะคุยกับจันทิราเสมอ ไม่ว่าจันทิราจะเป็นจันทร์เต็มดวง เสี้ยว หรือครึ่งดวงก็ตาม วันนี้เธอเป็นจันทร์เสี้ยวแล้วสินะ นิรันดร์พูดในคืนหนึ่ง สวยดีนี่ เธอไม่ผิดหวังที่ฉันไม่เต็มดวงหรือ จันทิราถามอย่างไม่แน่ใจ ไม่หรอก ไม่ว่าเธอจะเป็นยังไง เธอก็ยังเป็นจันทิราเพื่อนรักของฉัน นิรันดร์ตอบอย่างจริงใจ ความสวยงามของเธออยู่ที่ใจดี ไม่แค่อยู่ที่ร่างกาย จันทิรารู้สึกอบอุ่นใจมาก ขอบใจนะ นิรันดร์เธอทำให้ฉันรู้ว่าการมีเพื่อนที่เข้าใจจริง ๆ มันดีแค่ไหน วันหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกัน มีเด็กน้อยคนหนึ่งเงยหน้าขึ้นบนท้องฟ้า เขาชี้ไปที่นิรันดร์แล้วพูดว่า มาม้า ดูสิ ดาวหางสวยจัง แล้วก็ชี้ไปที่จันทิรา แล้วดวงจันทร์ด้วย พวกเขาอยู่ด้วยกันแล้วดูสวยงามมาก นิรันดร์กับจันทิรามองกันแล้วยิ้ม พวกเขารู้สึกดีใจที่ได้อยู่ด้วยกัน ฉันเข้าใจแล้วล่ะ นิรันดร์พูด ฉันคิดผิดตั้งแต่แรกเลย ฉันคิดว่าการมีชื่อเสียงจะทำให้มีความสุข แต่จริงๆ แล้วความสุขอยู่ที่การมีเพื่อนที่เข้าใจกัน ใช่แล้ว จันทิรากล่าวเสริม การได้รับความรักจากคนมากมาย ไม่สำคัญเท่ากับการมีคนหนึ่งที่เข้าใจเราจริงๆ ทั้งสองลอยอยู่ในอวกาศด้วยความสงบสุข แสงของพวกเขาส่องประกายไปทั่วท้องฟ้า ทำให้ผู้คนบนโลกชื่นชมความงดงามของมิตรภาพ ไม่ว่าจะเป็นดาวหางที่มีแต่แสงสว่าง และดวงจันทร์ที่เปลี่ยนร่างทุกคืน แต่ทั้งสองก็มีความสุขเพราะมีกันและกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโด่งดังและการได้รับความสนใจจากคนมากมาย ไม่ได้หมายความว่าจะมีความสุขเสมอไป บ่อยครั้งที่ผู้ที่มีชื่อเสียงกลับรู้สึกเหงา เพราะไม่มีใครเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา การมีเพื่อนแท้สักคนหนึ่งที่เข้าใจเราจริง ๆ มีค่ามากกว่าการมีคนรักมากมายแต่เป็นเพียงผิวเผิน ในทางธรรมะ สิ่งนี้สอนเราเรื่องความพอใจและการไม่เปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น เมื่อเราเข้าใจความจริงแล้ว เราจะรู้ว่าความสุขที่แท้จริงมาจากการมีใจที่สงบ การเข้าใจซึ่งกันและกัน และการให้คุณค่ากับสิ่งที่เรามี ไม่ใช่การอิจฉาในสิ่งที่ผู้อื่นมี